มีเงินเก็บเป็นล้านล้านมีที่ดินเป็นร้อยร้อยไร่พันพันไร่หมื่นหมื่นไร่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้คุณปู่คุณย่านะคะ คุณตาแหล่คุณยายโคคุณยายหนวดนะคะ อยู่กับลูกกับหลาน ไปนานๆ100 200อายุเท่านะคะ อย่าจมหลายเด้อเมื่อย
จ๋ามาต่อดังแม่
อย่าจม อย่าจมผักเมื่อย เสียงสวรรค์ย่ามมาเศร้า เพลงอะไรลูกเพลงอะไร มีนานนานนะเธอ จากกันวันไหนฟ้าคงไม่ผิดหวังมีไม่อีกตัวอยู่ลูกร้องด้วยกัน หัวใจจะฝากฝัง ใจให้เธอนั้น อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน
ไปจ้าไปต่อ
ผิดความตั้งใจ
จ้าแล้วก่อนหัว
ที่เป็นของฟ้า
เอ๊ะมาแม่มาต่อ เอ๊ะรถแล้วบอก ไปพี่นุ่มไปต่อ
เรียบร้อยแล้ว เปียกเลยเนี่ย
เปียกได้ป่ะเนี่ย พี่นุ่มไปต่อ
แสงมันบ่ชัด
พี่นุ่มโทรศัพท์
หรือ กัน อยากให้จริงจังฉันมา อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นไม่คือคนที่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญา ฉันต้องเสียใจ ว่าความรักของเรายังดีใช่ไหม ใช่ความฝันของเราเหมือนกันใช่ไหม ใจเธอนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนไป
ไปส่งน้ำยัง
เอาให้ร้อง
ร้องเลยพี่เอ พี่เอไม่ต้องอายหนูหรอกนะพี่
ให้ปอยร้อง
ร้องเป็น
ร้องไปร้องไป เอาสิ จะร้องก็ไม่ร้อง
บ่ตก จะนานแค่ไหน หัวใจ ยังตรง เศษหักที่อ้ายทำตกใจจนเก็บทิ้งบ่ไหว
เหมือนแบบมันไปอย่างเงี้ย
ที่เขาขายแปลงนี้ไป ไร่ละ 75,000
แพงเนาะแพงกว่าบ้านเราอยู่อะ โอ้แต่บ้านเราแพงกว่าด้วยไร่ละ120,000แล้วมันติดน้ำมันเนาะมันทำนาตลอดทั้งปีอะ
สุพรรณเนาะ
เออแต่ว่ามันเป็นที่ตาบอดแล้วมันเข้าลำบาก
ดอกเบี้ย
เอาเนี่ยนั่น
ป้าโหดเนี่ย
ดอกเบี้ยแบบอย่างเงี้ยแล้วบ้านเราก็อย่างเงี้ย
บอก
คำนวณดูแล้วอะ
สหกรณ์นะ
เพลงละร้อยแพ้พี่โน่งเลย
ก็คิดว่าใช่
เพลงละร้อยอย่าสู้ไหมพี่โน่ง
ที่สุด จึง